สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อย FC หลาอุ๋งอิ๋ง พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาคุยกันแบบสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดครับพี่น้องเมื่อวานอีหลาเฮาไปเล่นอยู่ตลาด Yes นะน่าจะเป็นชื่อนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เห็นก็ถกเถียงกันอยู่ว่าชื่อหยัง <laughs> Yes หรือว่าอีกคำหนึ่งอยู่ <laughs> ก็คือ yes ก็โอเคอะครับพี่น้องก็เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องเป็นยังไงครับพี่น้องไปก็โอ้ยพี่น้องเอาอีหลาก็เอาเสือไปขายน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จังแม่นคนก็ซื้อเบิงเบิงครับพี่น้องเบิงจังสี่เฮาสิแบบผมสิบอกให้ฟังนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เคยเห็นบ่ที่แบบว่ามีคน แบบ มีแบบว่ามีโตไอ้รูปอยู่ในเสื้อน่ะมีคนมาซื้อมีคนมาอยากได้อะเคยเห็นบ่ครับพี่น้อง ผมเนี่ยตั้งแต่ผมเกิดมากับผมก็บ่เคยเจอแบบจังซี่เนาะส่วนมากสิเป็นแบบนี้ก็แจก แจกน่ะคนอยากได้อยู่แล้วครับพี่น้องอันนี้บ่แม่นแจกครับพี่น้องซื้อตัวละ300กว่าครับพี่น้องคนมาแห่กันซื้อมาแย่งกันซื้อจังซี่พี่น้องเห็นบ่ครับอีหล่า แล้วซื้อแล้วบ่พอครับพี่น้อง ให้อีหล่าเซ็นให้นำครับพี่น้องให้อีหล่าเซ็นให้นำ แล้วก็เซ็นให้นำก็บ่พอครับพี่น้อง เฮ็ดหยังต่อ จับมืออีหล่า อยากจับมือใดครับทางมือทางพิการของอีหล่าน่ะอยากจับ นี่แหละครับพี่น้องคือใครไผก็อยากจับอีหล่าอยากจับอยากคือบางคนก็จับแล้วได้โชคได้ลาภจังซี่เนาะพี่น้องเนาะหลายคนบอกว่าจับได้จับแล้วได้มีโชค เห็นบ่ครับพี่น้อง คือในน้ำแบบจังซี่ก็คือมันก็แปลกนะพี่น้องเนาะ คันสิว่าแบบว่าเจ้านางน้อยจากขุขันธ์เมืองศรีสะเกษมาเกิดก็บ่แปลกนะครับพี่น้อง เป็นหยังครับพี่น้องก็เหตุการณ์แต่ละเทื่อแต่ละอย่างนี่ครับพี่น้องมันแปลกอีหลีมันแปลกจนแบบสิว่าจักสิว่าจังไดเลยสิพี่น้องซุมื้อนี่ก็คำว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่เขาใส่เอาไปใส่อ่ะแม้ที่หล่าเองยังใส่นะครับซุมื้อนี่ <laughs> ใส่เฮ็ดหยังใส่บ่ให้ฝนตกครับพี่น้อง บ่ให้ฝนตก แล้วก็มีเรื่องแปลกๆหลายอย่างคนที่มาหาก็ว่าโอ้ยอยากให้คือบ่เห็นก็เคยเห็นบ่เคยเห็นอีหล่าเนาะพอมาเห็นอีหล่าก็ฮักแฮงกอดจังซี่ดีใจทุกคนมาเนี่ยมาขอถ่ายรูปขอเอาเงินให้อีหล่า เบิ่งไหมครับพี่น้องเมื่อคืนน่ะเบิ่งบ่ครับพี่น้อง คือเว้าง่ายๆอ่ะอีหล่าแทบสิบ่ได้ลุกเลยครับพี่น้องอีหยังครับทุกคน ให้เงิน ทุกคนจ้องถ่ายรูปกับอีหล่า ถ่ายให้อีหล่าเบิ่งสิครับพี่น้องให้เงินอีหล่าจังซี่ อีหล่านั่งห้องเพลงนี่ห้องเพลงเนี่ยได้นั่งนะครับพี่น้องได้นั่งห้องเพลงอะแทบสิลุกบ่ขึ้น เบิ่งอะแปลกบ่ครับพี่น้องแปลกบ่ ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกอีหลีครับที่ว่าเฮาเคยเห็นนักร้องแต่ละคนที่ว่าดังดังก็บ่ทันเห็นมีใครดังขนาดนี้ครับพี่น้อง แล้วก็แต่ละคนแต่ละนั่นน่ะเห็นบ่ครับพี่น้องเห็นในช่องไอ้บ้านฮัก ฟ้าใสน่ะช่องนั้นนะครับพี่น้อง ไอ้เบิ่งที่ถามอีกคนหนึ่งน่ะทางครอบครัวครับพี่น้องทางครอบครัวฮักแพงอีหล่าอยากมาเห็นอีหล่าจังซี่แล้วก็เคยเห็นหลายหม่องแล้วไอ้หม่องอีกหม่องนึงแล้วหม่องไอ้อยู่ไสแต่ฮู้แต่ว่าเขาเคยเห็นแล้วแล้วก็ยังมาอีกครับพี่น้องมาทั้งครอบครัวครับพี่น้องเพราะหยังชอบอีหล่าทั้งครอบครัว เคยเห็นบ่ครับพี่น้องทั้งครอบครัวชอบอีหล่าจังซี่แปลกบ่ ผมเห็นแล้วผมก็งงเนาะว่าโอ้เนาะพี่น้อง ว่าไปแล้ว ก็คือพวกผมนี่แหละครับพี่น้องพวกผมก็คือกันนะก็ ชอบเบิ่งมาตั้งแต่แรกๆที่อีหล่าประกวดสมัครฮ้องเพลงสิเนาะ เบิ่งนะครับพี่น้องแต่ละหม่องแต่ละบ่อนในที่ว่าแห่งเมื่อคืนน่ะพี่น้องเมื่อคืนนี่ สนามแตก ย้ายสนามแล้วย้ายสนามอีกอะพี่น้อง เบิ่งนี่ครับพี่น้อง ว่าเกิดหยังขึ้นคือคนหลายอะแต่ว่าขนาดมีหมอลำอยู่ข้างๆตรงนั้นนะครับพี่น้องจากบางพลีแล้วก็มีอีกหม่องนึงก็ที่สำโรงปั๊มปตท.ที่ว่านั่นน่ะที่อีหลาเล่นหม่องแรกนะครับพี่น้องหม่องนั้นก็มีเลยครับพี่น้องห่างบ่ห่างกันได้ครับพี่น้องแต่อยู่บางพลีไอ้ตลาดไอ้ห้าง Yes เนี่ย ตลาดไอ้มันแตกครับก็คือห้างแตก แตกก็คือว่านะครับพี่น้องก็คือได้ลือไอ้กันไอ้นั่นล่ะสังกะสีเนี่ยลือออกอีกออกแล้วออกอีกสิเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง อีหลากลับมาฮ้องเพลงไอ้เก่าอ่ะ คือฮ้องเพลงไอ้หอบฝันมาหลังฮ้านนะพี่น้องโอ้ยได้ดาวกระจายเนาะเบิ่งเด้ครับพี่น้องได้ บอสโจก็ออกมานำสินี่แหละคือความต้องการของอีหล่า อีหล่าเว้าอีหลีแต่คันอีหล่าคันเห็นบอสโจออกมานำเนี่ยอีหล่ามีความสุขอีหล่าดีใจ คือเว้าง่ายๆในความรู้สึกของอีหล่าน่ะก็คืออยากจะให้บอสโจเนาะออกมา ฮ้องนำกับอีหล่าจังซี่เนาะมาเป็นกำลังใจให้อีหล่าจังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนก็บอสโจก็ออกมาให้กำลังใจอีหล่าให้อีหล่าฮ้องเพลงแล้วก็ให้ FC ทุกคนน่ะเฮ็ดเป็นดาวกระจายเปิดไฟโทรศัพท์จังซี่เนาะดาวกระจายเพื่อให้กำลังใจอีหล่าต่อสู้ต่อไปที่เกิดเรื่องที่แบบว่าเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือว่าเกิดขึ้นตรงใดก็ตามนี่ ก็บอสโจก็อยากสิให้อีหล่านะมีกำลังใจสู่งานต่อจังซี่เนาะพี่น้องเนาะบอสโจก็เลยออกมาฮ้องเพลงให้อีหล่าฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านจังซี่แล้วก็มีดาวกระจายโอ้ยผมเห็นแล้วมีความสุขครับพี่น้องทั้งน้ำตาเอ้ยบางคนก็ถึงคำกันคันกับว่าน้ำตาไหลได้พี่น้องเนาะ ขนาดผมเบิ่งอ่ะผมยังรู้สึกว่าโอ้ยมันปลื้มขนลุกครับพี่น้องฮ้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านมื้อใดแล้วขนลุกครับพี่น้อง นี่แหละค่ะความรู้สึกของ FC ที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วมันขนลุกบางคนก็ถึงกับว่ามีน้ำตาฮ้องไห้จังซี่เนาะครับพี่น้องแต่ก็มีความสุขนำที่ว่ามันมีดาวกระจายแล้วก็คนแน่นคนหลายนำมื้อคืนนี่แฮ่งมีดาวกระจายจังซั่นแฮ่งแบบมีความสุขกับเห็นแล้วเฮาเบิ่งแล้วเฮาก็มีความสุขเนาะมีความสุขนำที่เห็นเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็อีหล่าก็ฮ้องเพลงใหม่อีกเพลงไอ้หยังอะเอาไม้เอาไม้กันล่ะครับพี่น้องน่ะอีหล่าก็ฮ้องเพลงใหม่อ่ะโอ้ยผมเบิ่งตอนที่แรกอะตอนที่ซ้อมน่ะก็เพราะครับเพราะอีหลีครับพี่น้องเพราะไอ้ก็สไตล์อีหล่าเนาะใครไผก็อย่าไปว่าอีหล่าอีกเด้อว่าบ่สุดอีกเด้อว่า บ่ถึงอีกเด้อครับพี่น้องเพราะสไตล์อีหล่าเป็นจังซี่อีหล่าก็อยากฮ้องแบบจังซี่เนาะบ่ถึงกับบ่ได้เต้นเหวี่ยงถึงกับขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับคือสไตล์อีหล่าสไตล์แบบบ้านๆสไตล์แบบไอ้ ธรรมชาติธรรมดาของอีหล่าที่ว่าเป็นแบบนี้อีหล่าบ่ได้ถึงกับว่าสิเต้นเหวี่ยงไปจนมีคน คือบางคนนี่เนี่ยนี่อีหล่าสิบ่เฮ็ดจังซั่นอีหล่าก็สิเฮ็ดแบบสไตล์อีหล่าแบบ เรียบๆเนาะพี่น้องเนาะคันในเอฟแนบก็คือหนึ่งก็คือแบบผู้ดีแบบผู้ดีแบบผู้แบบที่แบบจังไดล่ะแบบที่เฮาชอบอันนั้นน่ะเฮาก็บ่ชอบแบบที่ว่า สุดเหวี่ยงซั่นเฮาก็บ่ชอบหรอกครับพี่น้องเฮาชอบแบบนี้แหละครับพี่น้อง เว้าไปแล้วก็จังไดก็อย่าลืมมาติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel หรือแท็กซี่หลงทางช่องใหม่นำเด้อพี่น้องเด้อมาติดต่อให้ติดตามให้แน่พอสิได้ มีรายได้ต่ออนาคตข้างหน้าเนาะจังไดก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ บ่เว้าหยังหลายครับพี่น้องเป็นหวัดแล้ว มาจากไส นอนดึกอะครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็สวัสดีครับ